สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง GAPSTRACT อีกครั้งนะครับ กับเกม Victoria ภาค 3 Dev Diary อันที่ 12 เรื่องเกี่ยวกับการคลังนะครับ เราก็เข้ามาสู่ Dev Diary ที่เกี่ยวข้องกับการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าการเงินเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ถนัดจริงๆนะ <laughs> ผมก็จะพยายามอธิบายเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดแล้วกันนะครับผม Dev Diary ตัวนี้ก็จะเป็น Dev Diary สั้นๆนะไม่ได้ยาวมากนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมก็เวลาที่เราพูดเกี่ยวกับการคลังนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงินนั่นเองนะครับเราเคยพูดเกี่ยวกับทรัพยากรใน Dev Diary ตัวที่ 2 มาแล้วนะครับถ้าทุกคนจำได้นะกลับไปดูได้นะครับเรามีทรัพยากรขีดจำกัดหรือเขาเรียกว่า capacity ทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันนะแล้วก็จะมีทรัพยากรอีกประเภทเหมือนกันก็คือเงินนั่นเองนะครับเงินคือหัวใจของทุกรัฐบาลในการจัดการทรัพยากรต่างๆแต่ข้อแตกต่างของเงินในเกม Victoria 3 ที่ทำให้แตกต่างกับเกมวางแผนอื่นๆทั่วไปอ่ะก็คือเกมวางแผนทั่วๆไปอะครับเงินน่ะจะอยู่ในรูปแบบของทรัพยากรที่เราจะต้องเก็บสะสม สมมติเราต้องการใช้จ่ายเงินเพื่อทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นซื้อกองทัพหรือว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเราก็จะต้องใช้เงินจากจำนวนเงินที่เรามีสะสมทั้งหมดออกไปใช่ไหมสมมติเรามีเงินทั้งหมด100เหรียญสิ่งปลูกสร้างราคา10เหรียญก็คือเราก็จ่ายไป10เพื่อที่จะเริ่มสร้างสิ่งปลูกสร้างนั้นได้ใช่ไหมครับแต่ในเกม Victoria 3 เนี่ยคอนเซปต์เรื่องเกี่ยวกับเงินอ่ะมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเงินนะครับมันจะอยู่ในรูปแบบของรายรับแล้วก็รายจ่าย ซึ่งจะคิดออกมาทุกๆสัปดาห์นะครับก็คือในเกมอ่ะทุกๆสัปดาห์เนี่ยตัวเกมมันก็จะดูว่ารายได้ทั้งหมดที่เราได้มีเท่าไหร่แล้วรายจ่ายทั้งหมดที่เรามีมีเท่าไหร่ถ้าสมมุติในสัปดาห์นั้นเนี่ยเรามีเงินเพิ่มครับเงินที่เพิ่มได้ก็จะถูกสะสมอยู่ในรูปแบบของเงินกองทุนทองคำนะครับ Gold Reserve แต่ถ้าหักลบกันแล้วเนี่ยมันขาดทุนเราก็จำเป็นจะต้องกู้ที่อื่นมา ซึ่งการกู้เนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของหนี้แห่งชาติ national debt ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราอ่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินสดอยู่ในมือ เพื่อที่จะทำโปรเจกต์สร้างสิ่งปลูกสร้างอ่ะมาดูตัวอย่างรูปภาพนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างการคลังสถานะการเงินของประเทศอเมริกานะ ก็จะเห็นว่า balance ตอนนี้อยู่ที่ 16.6K ก็คือ 16,000 ปอนด์นะครับ ก็คือในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยรัฐบาลของอเมริกาได้เงินเพิ่มเข้ามา 16,000 ปอนด์นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีเงินสะสมกองกลางในรูปแบบของทองคำก็คือทั้งหมด 4 ล้านปอนด์ด้วยกัน investment pool นี่ผมบอกตามตรงว่าผมยังไม่รู้นะว่าจุดประสงค์ของมันคืออะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตทางผู้พัฒนาเขาอาจจะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนนี้นะ ก็จะเห็นว่าด้านบนสีเขียวตรงนี้ก็คือเป็นรายได้นะครับ national revenue ทั้งหมด 103,000 ส่วนที่2ตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ fixed national expense ก็คือจะเป็นรายจ่ายคงที่นะ ก็คือเราก็จะต้องจ่ายเท่านี้ตลอดเวลาทุกๆ สัปดาห์ด้วยกันนะ มีทั้งค่าสินค้าที่จำเป็นจะต้องใช้บำรุงตัวอาคารรัฐบาล ค่าจ้างที่เราจำเป็นต้องจ่ายค่าราชการใช่ไหมครับ เงินสนับสนุนกองทัพก็คือทั้งสิ่งปลูกสร้างกองทัพเนอะแล้วก็เงินสนับสนุนตัวทหารเองนะครับ รวมทั้งหมดประมาณ 72,000 ปอนด์ด้วยกัน temporary national expense ก็คือค่าใช้จ่ายที่เป็นชั่วคราวนะเฉพาะแค่สัปดาห์นี้ อาจจะเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยผมสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรใหม่ขึ้นมา ก็จะเห็นว่าหักลบกันแล้วทั้งหมดเนี่ยอาทิตย์เนี่ยผมได้เงินมาทั้งหมด 16,600 ปอนด์นั่นเองนะครับ ซึ่งเงินส่วนนี้มันก็จะไปสะสมอยู่ในเงินกองกลางทองคำนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สรุปแบบกว้างๆนะ ครับผมเราก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Gold Reserve หรือว่าทองคำสำรองกันดีกว่านะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สัปดาห์ไหนก็ตามที่เงินคงเหลือของเราเป็นบวกเมื่อไหร่แล้วเงื่อนไขที่ 2 ก็คือเราไม่มีหนี้นะ ไอ้เงินกำไรที่เราได้เนี่ยมันก็จะถูกไปรวมเข้ากับ Gold Reserve นะ พูดง่ายก็คือรัฐบาลเรามีกำไรเท่าไหร่เราเอาเงินพวกนั้นไปซื้อทองคำแล้วก็เก็บทรัพย์สินของประเทศของเราในรูปแบบของทองคำนั่นเองนะครับ ทีนี้ความน่าสนใจของระบบไอตัวกองทุนทองคำเนี่ยก็มีอยู่ว่าถึงแม้สมมตินะสมมติประเทศผมเนี่ยกำไรมหาศาลเลยทำเงินจากการส่งออกจากการเก็บภาษีประชาชนโคตรแบบเก่งเลยทำธุรกิจที่ไหนก็แบบร่ำรวย ผมก็จะมีเงินมหาศาลที่ทำกำไรได้ทุกสัปดาห์เลยใช่ไหมทองคำที่ผมมีสต็อกไว้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ปะถึงแม้ว่ามันจะฟังดูดีนะแต่จริงๆแล้วอ่ะการมีทองคำสำรองมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลดีเสมอไปนะครับทุกประเทศนะครับเขาจะมี limit ของตัวเองอยู่ซึ่งเป็น limit ที่เรียกว่าอะไรเดี๋ยวไม่ใช่เป็น hard limit นะเป็น limit ที่ว่าสมมติถ้าเรามีทองมากเกินกว่าเท่านี้เป็นต้นไปอ่ะมูลค่าของทองคำที่รัฐบาลนั้นมีอยู่อ่ะมันจะค่อยๆตกลงเรื่อยๆนะครับ คือแปลว่าเราจะมีทองมากมายมหาศาลเลยก็ได้แต่ถึงมีมากไปอ่ะมันก็จะถึงจุดที่แบบเฮ้ยมีไปมันก็จะเริ่มไม่คุ้มแล้วว่ะถ้าไม่เข้าใจก็มาดูรูปนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นรูปของเงินทองคำสำรองของประเทศสเปนของรัฐบาลสเปนนะก็จะเห็นว่าสเปนเนี่ยทำกำไรได้ดีมากเลยตอนนี้มีทองคำสะสมทั้งหมดเนี่ย 1.74 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับแต่ปัญหาก็คือตัว limit ตัว cap เนี่ยของประเทศสเปนมีอยู่แค่ 1.5 ล้านเท่านั้นนะซึ่งแปลว่าถึงแม้ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยรัฐบาลสเปนจะได้กำไรทั้งหมด 32,000 ปอนด์ด้วยกันเอาเงิน 32,000 ปอนด์ไปซื้อราคาทองที่มันแพงกว่าเดิมแพงกว่าเยอะมากเลยเนี่ยเราจะได้ทองคำที่มีมูลค่าน้อยกว่า 32,000 ก็จะได้ทองคำที่มูลค่าแค่ 23,000 เองกำไรที่เราควรจะได้เยอะเนี่ยกลายเป็นว่ามันน้อยลงนะครับมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อเรื่องเกี่ยวกับราคาทองราคาสินทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะแปลว่าอะไรแปลว่าแทนที่เราจะคอยสะสมเงินไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมีถึงจุดๆหนึ่งที่เราควรจะต้องใช้เงินของเราเนี่ยไปพัฒนาด้านอื่นๆแทนนะครับการสะสมเงินไว้ในยามฉุกเฉินเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ก็อย่าลืมว่าเงินที่อยู่ในคลังของเราโดยไม่ไปทำอะไรเลยเนี่ยมันไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรเพิ่มเติมให้กับเศรษฐกิจเราเลยนะแทนที่เราจะเอาเงินไปสร้างโปรเจกต์ไปสร้างท่าเรือไปพัฒนาการศึกษาหรือไปพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเพื่อไปบุกประเทศอื่นอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะมันก็จะสร้างมูลค่าให้มากกว่าแค่เก็บทองสะสมไว้อะโดยไม่ทำอะไรกับมันก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพูดในสิ่งที่อยู่ทางด้านตรงข้ามกับเงินสำรองทองคำนะครับก็คือเกี่ยวกับหนี้ประเทศนั่นเองนะ ถ้าสัปดาห์ไหนก็ตามเนี่ยเราได้กำไรน้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียไปเนี่ยเราก็จะเป็นจะต้องใช้เงินจากกองกลางหรือว่าเงินสำรองที่เป็นทองคำของเราใช่ไหมครับแต่ถ้าเงินสำรองทองคำของเราหมดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเป็นจะต้องเริ่มกู้เงินมาแล้วนะครับก็เลยเป็นที่มาของหนี้รัฐบาลนั่นเองนะครับผม ทีนี้ฟังดูแล้วอาจจะดูแย่เนอะเวลาเราเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามเราก็ไม่อยากมีหนี้ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะในเกม Victoria 3เนี่ยการมีหนี้อ่ะไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เกินไปนะครับการที่เราเอาเงินพวกนี้ไปใช้เพื่อที่จะลงทุนบางอย่าง เพื่อให้ได้ผลตอบแทนมากกว่าปกติมากกว่าเดิมในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนในโลกสมัยใหม่มันก็ทำนะครับสมมติเรารู้ว่าการเอาเงิน 10,000 เหรียญเนี่ยไปลงทุนในอุตสาหกรรมเหมืองเหล็กอ่ะมันจะให้กำไรของเราประมาณ 3 เท่าเลยใน 5 ปีข้างหน้า ถึงเราจะไม่มีเงินก็ตามมันก็ดูคุ้มค่าใช่ไหมครับถ้าเราจะกู้เงินหมื่นเหรียญเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในอุตสาหกรรมนั้นนะครับถ้าเรามั่นใจว่าผลตอบแทนที่จะได้มากกว่าค่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายนะครับผม แต่ทีเนี้ยกู้มากไปอ่ะมันก็ไม่ได้เนอะเพราะว่าตัวเกมก็มีระบบเพดานหนี้เช่นเดียวกันนะเหมือนโลกความเป็นจริงเลยนะครับซึ่งเพดานหนี้ของตัวเกม Victoria 3เนี่ยถูกกำหนดมาจากขนาดเศรษฐกิจของเรานะ มันก็จะดูว่าประเทศของเราเนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างเท่าไหร่มีอุตสาหกรรมมากน้อยแค่ไหนนะครับยิ่งประเทศใหญ่ยิ่งมีอุตสาหกรรมเยอะเพดานหนี้ก็ยิ่งสูงตามนะครับผมสมมติประเทศของเราบริหารเงินแย่มากเลยเนี่ยจนเป็นหนี้มหาศาลถึงเพดานหนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะถือว่าอยู่ในสถานะชำระหนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับพอชำระหนี้ไม่ได้เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็จะเป็นผลไม่ดีนะอาจจะกลายเป็นว่าประเทศอื่นที่รวยกว่าเราอ่ะจะต้องมาจ่ายหนี้แทนเราก็กลายเป็นว่ารัฐบาลของเราเนี่ยก็ต้องไปพึ่งพาแล้วก็ไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของประเทศอื่นไปโดยปริยายนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าอาจจะมีผลลัพธ์ที่ไม่ดีตามมานะหรือในอีกวิธีหนึ่งอ่ะเราสามารถประกาศล้มละลายได้นะแต่แน่นอนว่าการประกาศล้มละลายมันก็ต้องมีผลร้ายตามมาแน่นอนนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรูปเงินทุนของรัฐบาลประเทศอังกฤษนะครับ ผมเข้าใจว่าอันเนี้ยคือเงินได้ประจำสัปดาห์นะ 73,000 ปอนด์ไม่มั่นใจมันไม่ได้มีตัวอักษรเขียนไว้แต่เห็นว่าเรามี 3 แท็บด้วยกันนะครับ balance เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นการดูรายรับรายจ่ายว่ามีเท่าไหร่นะถ้าผมกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยผมเดาว่ามันก็คงมีมันก็น่าจะแสดงรายละเอียดอะไรประมาณเหมือนรูปแรกที่เราเห็นทีนี้แท็บที่2เนี่ยมันชื่อว่า states ให้ผมเดาเช่นเดียวกันก็คงเป็นการแจกแจงรายละเอียดว่าในแต่ละจังหวัดแต่ละรัฐเนี่ยรายได้เท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ asset เนี่ยอันนี้คือที่สำคัญเลยนะเกี่ยวข้องกับการคลังใน Dev Diary ตัวนี้นะ asset ก็คือสินทรัพย์ของเรานะครับ principal เนี่ยก็คือหนี้นะเงินคือเงินต้น รัฐบาลอังกฤษอ่ะกู้มาทั้งหมดแล้ว 2 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับ investment pool อีกแล้ว ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไว้พูดใน Dev Diary ต่อไปแล้วกันนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับหนี้โดยตรงเลยนะ ก็คืออัตราดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ที่ 10% นะครับผม เรามีเครดิตทั้งหมด 8.3 ล้าน เรากู้ไปแล้ว 2 ล้านนิดๆใช่ไหมครับ เราก็ยังสามารถกู้เพิ่มได้อีก 6.2 ล้านปอนด์ด้วยกันนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เครดิตหรือเพดานหนี้เนี่ยมันคำนวณมาจากอะไร ก็มาดูทางด้านขวาเลยนะ ก็จะเห็นว่า 8.3 ล้านเนี่ยมาจากสิ่งปลูกสร้างทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับโรงงานทอผ้าใช่ไหมโรงปศุสัตว์ โรงงานถ่านหิน สารพัดนานานะ โรงงานนู่นโรงงานนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปประเทศไหนที่มีสิ่งปลูกสร้างเยอะ มีศักยภาพในการผลิตมูลค่าเยอะเท่าไหร่ เขาก็จะมีเครดิตมากขึ้นตามไปด้วยนะครับผม ทีนี้นะครับในส่วนสุดท้ายของตัว Dev Diary เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็จะมาแชร์นะว่าในเกมอ่ะเรามีประเภทของเงินได้และค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในเกมนะครับผมก็จะไล่จากรูปนี้เลยแล้วกันนะครับนะอย่างอันแรกนะครับ income taxes ก็คือจากการเก็บภาษีประชาชนนั่นเองนะครับ payroll tax เนี่ยก็คือภาษีเงินได้นะก็คือทุกครั้งที่นายจ้างจ่ายเงินให้กับลูกจ้างใช่ปะรัฐบาลก็จะเก็บภาษี ก็จะเห็นว่าเลเวลตรงนี้เราสามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ถ้าสมมติภาษีของเราสูงเกินไปก็จะเห็นว่ามันจะมีผลทำให้ government legitimacy ก็คือความชอบธรรมของรัฐบาลมันตกลงนะ แถมเพิ่ม 50% radicals จากคุณภาพชีวิตที่ตกลงนะ ก็คือยิ่งเก็บภาษีมากใช่ไหมประชากรจนลง เงินในกระเป๋าประชากรน้อยลง ก็มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ radicals หรือว่ากลุ่มคนที่ต่อต้านรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นนะครับ poll tax เนี่ยอันนี้มันเป็นประเภทภาษีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าจำได้ใน Dev Diary ที่เกี่ยวกับกฎหมายนะ เป็นภาษีที่เราเก็บประชากรทุกคนในอัตราที่คงที่นะครับ consumption tax ก็คือภาษีบริโภคนั่นเองครับ ก็คือ VAT นั่นเองนะ ก็คือภาษีที่เราเก็บจากการที่ประชากรของเราซื้อทรัพย์สินหรือซื้อสินค้าหรือซื้อบริการบางอย่างไปนะครับ dividend tax ก็คือภาษีเงินปันผลนะครับ ก็เก็บมาจากเงินปันผลที่ประชากรได้จากการมีหุ้นของบริษัท หรือว่าถือครองเป็นเจ้าของกิจการต่างๆ แล้วได้กำไรมานะครับ ก็แบ่งส่วนหนึ่งให้รัฐบาลนะ minting เนี่ยมาจากการพิมพ์ธนบัตร ทีนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะเกี่ยวกับ minting จากการอ่านคำตอบที่อยู่ด้านล่างของตัว Dev Diary เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเงินที่ได้จากการพิมพ์ธนบัตรเนี่ยมันมีผลน้อยมากเลยนะ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะครับว่าจะให้ปริ้นธนบัตรมากหรือน้อยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้เท่านั้นนะ ผมไม่รู้อนาคตจะเปลี่ยนหรือเปล่า รัฐบาลไม่สามารถที่จะคุมนโยบายการปั๊มเงินได้นะครับ คือเราไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยขอปั๊มเงินเยอะๆได้ไหม ตอนนี้เงินฝืดเหลือเกินขอเงินเพิ่มอะไรอย่างนี้ ไอ้ minting เนี่ยจำนวนเงินที่เราผลิตมาเนี่ยมันจะแปรตามกับ GDP ของประเทศณขณะนั้นนะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เงินฝืดเกินไปนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะผมอ่านแล้วผมก็ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะว่ามันแบบมันมีผลอะไรแล้วมันช่วยอะไรกันแน่นะ แต่ในอนาคตถ้าเขามีกลไกในการปรับพวกนโยบายทางการเงินไม่แน่เราอนาคตเราอาจสามารถที่จะปรับนโยบายการผลิตการปั๊มเงินได้นะครับ ก็น่าสนใจดีเหมือนกัน แต่ผมว่าแค่นี้เกมก็ซับซ้อนสุดๆแล้วล่ะ ทีนี้เราก็จะมีเงินที่ได้มาจากกองทุนการลงทุน อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะ ให้ผมเดาก็อาจจะเป็นกองทุนที่รัฐบาลออกและให้ประชาชนมาซื้อหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะครับ Diplomatic Pacts อันเนี้ยน่าจะเป็นสนธิสัญญาทางการทูตมาผมไม่มั่นใจว่าอาจจะแบบมีการทำสัญญาอะไรบางอย่างกับรัฐบาลประเทศอื่นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเดากันต่อไปนะครับ additional income นี่ก็อื่นๆนะ ก็คือคงมีมากกว่านี้แต่แค่ในตัวเกมไม่ได้บอกมา สำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ อันแรกเนี่ยที่เราเห็นนะครับก็คือ new construction หรือว่าสิ่งปลูกสร้างใหม่ที่เราสร้างในอาทิตย์นั้นนะครับ ความน่าสนใจมาอยู่ตรงนี้นะ เหมือนมันจะมีปุ่มปรับความเร็วด้วยอะใช่ไหมแปลว่าเราสามารถเลือกที่จะจ่ายเงินแพงขึ้นเพื่อจะให้สิ่งปลูกสร้างที่เราสร้างสร้างเสร็จเร็วขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นค่าจ้างที่เราต้องจ่ายข้าราชการใช่ไหมครับค่าบำรุงที่เราต้องจ่ายพวกอาคารรัฐบาลต่างๆใช่ไหมค่าจ้างทหาร แล้วก็การบำรุงรักษาค่าทหารต่างๆ ทีนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นอีกนะ เช่น interest ก็คือดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายจากการที่เราไปกู้มาใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dev Diary ตัวนี้นะก็สั้นๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับและใน Dev Diary ต่อไปเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาจะมาพูดเกี่ยวกับ Standard of Living หรือว่ามาตรฐานการครองชีพนะครับสัปดาห์นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็ไว้ติดตาม Dev Diary ตัวต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ